โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่า กล่องแยกลาย 7.1 นะครับ แบบไม่ลง driver นะครับ ใช้งานร่วมกับ Extreme ของผมเป็นเวอร์ชั่น 3.0 นะครับ เป็นตัวที่มี Hard Lock ครับผม โอเค มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมจะเสียบกล่อง USB เข้ากับ คอมพิวเตอร์นะครับ ผมเสียบเรียบร้อยครับ ก็มาดูในหน้าต่างนี้นะครับ คลิกขวา 1 ครั้งนะครับ เข้าที่ Playback Device นะครับ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาครับ ของผมมันเสียบรอบที่ 3 มันก็เลยขึ้นเป็น3ขีด USB Sound Device นะครับ ตั้งค่าตัวนี้เป็น Default Device นะครับ ให้ขึ้นเครื่องหมายสีเขียวอย่างนี้ ถ้ายังไม่ขึ้นสีเขียวก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ตั้ง ไม่มี มันจะ สมมุติแต่ก่อนมันจะอยู่ตัวนี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวนี้ แล้วก็เป็นเซตเป็น default นะครับ พอเซตเป็น default เสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ config ครับ config ของตัวนี้นะครับ คลิกให้ตรงนี้เป็นแถบสีฟ้านะครับ เข้าไปที่ config ครับ ปกติมันจะเป็น stereo นะครับ ให้ตั้งเป็น 7.1 surround นะครับ กด next ไปครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ finish ครับ แล้วเข้าไปเช็คอีกทีครับว่ามันแยกลายให้เราหรือไม่ เราจะทำการ test แต่ละ channel ด้วยการคลิกที่รูปลำโพงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ สำหรับของผมที่มิกเซอร์มัน เห็นชัดเจนว่ามันแยกนะครับ ก็จะแยกเป็น 7 ช่อง 8 ช่องทั้งหมดนะครับ ตรงตามที่ เซตค่าไว้เราก็กด next finish เหมือนเดิมครับ กดโอเคปิดไปครับผม โอเค มาดูวิธีการตั้งแยกลายใน คาราโอเกะกันบ้างครับ สำหรับผมแล้วผมอาจจะตั้งการแยกลายไม่เหมือนใครนะครับ โอเค ผมคลิกเข้าไปที่หน้าต่างนี้นะครับ เพราะเป็น ที่รัดเลยครับ ตั้งค่ามาตรฐานไว้ก่อนเลยครับ เพราะตอนนี้ผมใช้เป็น Sound Font XSF ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ โอเค เข้ามาที่หน้าต่าง ตรงนี้นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ตรงแยกลำโพงคลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ สำหรับผมแล้วผมก็จะแยก เปียโนออร์แกน นี่นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ลากนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลาก แล้วก็มาแล้วก็ปล่อยนะครับ ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ เลื่อนมาที่ Output แล้วก็ไปที่แยกลำโพงครับ ก็จะมีซาวให้เลือกครับ ในเครื่องผมก็มี Creative มี Realtek ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี Sound USB ตัวนี้นะครับ ตั้ง Sound USB ตัวนี้ไปที่สำหรับผมแล้วก็จะตั้งเป็น Channel 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Channel 1 ก็จะอยู่ที่ Mono Front Right นะครับ ก็คือ Mono ข้างขวาของลำโพงหน้านะครับ อันนั้นไม่ต้องไปสนใจครับก็จะตั้งเป็นตัวนี้นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ clean มาถึงแจ๊สนะครับ ก็คือเบอร์ 24 ถึงเบอร์ 28 โดยประมาณนะครับ คลิกขวาครับ ไปที่แยกเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ Mono Front Left ครับ แล้วก็ Overdrive ครับ Overdrive ผมก็จะตั้งเป็น Channel ที่ 3 นะครับ Channel ที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Mono Side Right นะครับ ตัวนี้เบสผมก็จะตั้งไปออก Channel 7 นะครับ ตามที่ผมตั้งไว้ Channel 7 ก็คือจะเป็นตัว Mono Center นะครับ Mono Center คือ Channel 7 นะครับผมก็จะตั้งไปตัวนี้ ชุดเครื่องเป่าไม่ใช่เครื่องเป่า เครื่องเป่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวก Percussive ผมก็จะตั้งเป็น Channel 4 นะครับ Channel 4 คือตัวนี้ Mono Side Left นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น kick drum พระเอกของเรา kick drum ก็ตั้งแยก Channel เดี่ยวไปเลยนะครับ เพื่อง่ายในการปรับก็จะเป็น Mono Subwoofer นะครับ ออกใน Channel ที่ 8 นะครับ ของกล่องช่องสีส้มนะครับ Snare โอเค Snare Side Stick Tom ผมก็จะรวมกันไปนะครับ ก็จะตั้งให้ออกเป็นตัว snare นี่ก็จะติด ถ้าติดกับเบสก็จะอยู่ที่ Mono Rear Left นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็น Hi-Hat ชุด Percussion ทั้งหลายของกลอง แล้วก็ชุดเครื่องทองเหลืองนะครับ แยกไปที่ ตัว mono rear right นะครับ ส่วน sound ดนตรีสดนะครับ sound ดนตรีสดจาก MIDI XMK ทั้งหมดนะครับ เราจะแยกไปไว้ตรงไหน อันนั้นก็แล้วแต่ความต้องการของท่านนะครับ สามารถแยกได้เหมือนกันครับ สำหรับผมแล้วผมจะแยกไปไว้ที่ เดียวกันกับพวกออร์แกนเปียโนนะครับ Channel 1ครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ต้อง test นะเนาะ เพราะว่า test ก็จะไม่ได้ยินเสียงกันเหมือนเดิม เพราะมันบันทึกเป็น default output นะครับ default output ก็คือจะบันทึกแค่2 track stereo นะครับ ตัวโปรแกรมบันทึกหน้าจอของผมนี่ ชิ้นดนตรีอื่นอาจจะไม่ได้ยินเสียง ผมก็เลยจะไม่ test นะครับ เพราะผม test เป็นวิดีโอในโทรศัพท์ไปให้ดูแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม